ครับ วิดีโอนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ Jailbreak แล้วก็ bypass passcode นะครับ iPhone ซี พี ยู เอ สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งจะเป็น iPhone แปด แปด Plus แล้วก็ iPhone X นะครับ ทีนี้ผมมีนะครับ ในมือผมมี iPhone แปด Plus นะครับ ติดหน้ารหัสมานะครับ อันดับแรกเราต้องเช็คทำการเช็ค iOS ก่อนนะครับว่าเป็น iOS เวอร์ชันอะไรนะครับ iOS อะไร ผมจะใช้ Mina นะครับ Mina Pad นะครับ หรือว่า Mina ยู เอส บี เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ก็ปิดเครื่องนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ power นะครับ ให้เครื่องดับนะครับ กดปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงค้างไว้นะครับ แล้วก็เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เพื่อเข้าหน้าวินิจฉัยนะครับนะครับ ก็จะขึ้นเป็น iOS มานะครับ เป็นตัวนี้นะครับ เป็น iOS สิบสี่จุดแปดจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่ง iOS นี้ยังสามารถ Jailbreak ได้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าปัจจุบันนะครับ iOS สิบห้า นะครับ ถ้าเป็น iOS สิบห้า จะยัง Jailbreak ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ สิบสี่จุดแปดจุดหนึ่ง ยัง Jailbreak ได้อยู่นะครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ขั้นตอนการ Jailbreak กันนะครับ Jailbreak ผมจะใช้ checkra ไอ นเวอร์ชันสิบสี่ เอ้ย สิบสองจุดสี่ นะครับ สิบสองจุดสี่ ร่วมกับ Terminal นะครับ เปิด Terminal ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ คลิกขวาที่ checkra ไอนนะครับ checkra ไอนเมาส์เสีย แล้วก็แสดงเนื้อหาของชุดโปรแกรมนะครับ Content นะครับ macOS แล้วก็ลาก checkra ไอนตัวนี้เข้ามาใน Terminal นะครับ แล้วก็ติ๊ก Terminal หนึ่งทีนะครับ ติ๊กไว้แล้วก็กดพิมพ์นะครับ ลบ C แล้วก็ Enter นะครับ ก็จะโชว์หน้าโปรแกรมแบบนี้ขึ้นมานะครับหน้าต่าง เดี๋ยวรอเครื่องติดก่อนนะครับ ในการ ในการ jailbreak นะครับ ในการ jailbreak ก็กด เพิ่มเสียงหนึ่งที ลดเสียงหนึ่งที แล้วก็ กด power ค้างนะครับ power ค้างให้เครื่องดับ พอเครื่องดับให้เรากดปุ่มลดเสียงตามนะครับ แล้วก็นับไปอีก ห้า วินาที พอถึง ห้า วินาทีให้เราปล่อยปุ่ม power แล้วก็มากดปุ่มเพิ่มเสียงแทนนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ยางช่วยนะครับ มันจะสะดวกกว่านะครับ ในเวลากดค้างนานๆมันบางทีมันเราปวดมือนะครับ เริ่มเลยนะครับ เพิ่มเสียงหนึ่งที ลดเสียงหนึ่งที แล้วก็กด power ค้างให้เครื่องดับนะครับ พอเครื่องดับ ให้กดปุ่มลดเสียงนะครับ แล้วก็นับไปอีก ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็กดปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ power ปล่อย นะครับ สังเกตที่ terminal นะครับ ถ้า terminal ไม่วิ่งนะครับ ให้เราทำใหม่นะครับ ทำใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ รอจนกว่าจะขึ้น all done นะครับ โอเคนะครับ all done ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเปิด ผมจะใช้ ไอ อาร์ พี Pro นะครับ ไอ อาร์ พี Pro ซึ่ง ตัวนี้ผมเคยทดสอบไปแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ก็เปิด ไอ อาร์ พี Pro ขึ้นมา อันดับแรกก็ Patch ยู เอส บี นะครับ กด Patch ยู เอส บี ก่อนนะครับ โอเค ต้องขึ้น Success แบบนี้นะครับ ในส่วนของ ไอ อาร์ พี Pro นะครับ ในคำสั่ง Patch ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ยไม่ฟรีนะครับ ไม่ฟรี เดี๋ยว ถ้าต้องการนะครับ ต้องการ ก็ทักมาถามราคาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องขึ้น Success แบบนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ลงทะเบียน กดปุ๊บมันจะบอกฟ้องประมาณว่าให้เราลงทะเบียนก่อนนะครับ นะครับ Success นะครับ Success จบทีนี้ เครื่องอยู่ในหน้าวินิจฉัยอยู่นะครับ ทีนี้ ให้มากดตรงนี้นะครับ เอ สิบ เอ สิบเอ็ด Erase นะครับ เราจะทำการล้างรหัสหน้าจอนะครับ กดไปเลยนะครับ โอเค Erase อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ สามารถ เอาไป ดัดแปลงหรือทำตามได้นะครับ ตอนนี้ผมลองหลายเครื่องแล้วผ่านนะครับ ลืมแกะตัวนี้ออก เครื่องน่าจะ Erase อยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ หลังจาก Erase นะครับ หลังจาก Erase ตัวเครื่องยังเป็น iOS เดิมอยู่นะครับ ถ้าเราไป restore เลยนะครับ restore เลยก็ก็จะเป็น iOS สิบห้า นะครับ สิบห้า แล้วก็มันทำอะไรไม่ได้นะครับ Jailbreak ก็ไม่ได้ บายพาสก็ไม่ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นหน้าสวัสดีนะครับนะครับ iOS ยังเป็น iOS เดิมอยู่